ใครจะถีบผมออกจากเรือผมไม่รู้ ผมบอกอย่างเดียวว่าผมไม่ยอม ถ้าเรือมันรั่วก็ต้องช่วยกันอุดรู ช่วยกันซ่อม ไม่ใช่มาถีบเพื่อนออกจากเรือ
เออเออเออเอย
พาย
พายเรือชมกระทงมุ่งตรงมาแต่ไกล
วับ วับวับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ได้
ห้า
ลืมแก้โซ่
พายตัดจากเมืองปทุมมาสองทุ่มกว่ากว่า
ไปยังไงล่ะกันล่ะ
ห้า
กูติดโซ่ มึงจะไปยังไงเนี่ยฉันยังไม่ได้แก้โซ่เรือเลย
ก็ถือกระทงใบตองว่าเรียบล่องเรือลอย
วกกลับมาหน่อย
ห้า
ช่วยแกะโซ่
จากไปลอยกระทงกันที่ตรงปากน้ำ
โธ่ไอ้คนใจดำ
ห้าให้
กูโมโห
ก็ยังไปไหนไม่ได้อีกเหรอ
ก็มึงไม่ไปช่วยกูแกะโซ่กูไปไงอ่ะ
แกะสร้อยเขาก่อนดิ ก็ไหวพระคงคานะขอขมาลาโทษ
เฮ้ยช่วยกูหน่อยได้โปรด
ห้าให้
กูติดโซ่
ลอยเคราะห์ลอยโศกว่าลอยโลกลอยภัย
มหาก็แข็งใจ
ห้า
ง้างโซ่
ลอยกระทงเสร็จสับมาพายกลับมามาที่ท่า
เหนื่อยเสียจนแขนลาพอแกะโซ่
ห้าให้ ผูกเรือและขึ้นเรือนไม่แช่เชือนหลับไหล
ให้โซ่ขาดดีใจ
ห้า
ชัยโย
คือคนไทยเราเนี่ยเป็นคนที่ใจดีที่สุด คนไทยนี่เป็นคนที่มีน้ำใจ คนไทยเนี่ย รัก พี่น้อง แล้วก็ช่วยกัน แต่คนไทยจำเป็นต้องมีวินัย คนไทยเราจะจะต้องนึกถึงส่วนรวม คนไทยจะต้องเคารพกฎเกณฑ์ในในสิ่งที่ถูกต้อง กฎเกณฑ์อะไร กฎเกณฑ์ที่ทำให้เรามีความสุขปลอดภัย หรือหน้าที่พลเมืองที่ดี ก็ทุกคน พร้อมที่จะให้โอกาส จริงๆ ไม่ได้พูดเล่น